เนี้ยมาเข้าบ้านที่ผู้หญิงเขาอยู่กันแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องแถวเนี้ยเขาเรียกว่าไม่มีปู่ย่าด้าสอน
พี่ด่าทำไม
เหมือนจะเป็น
ทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้อง บอกให้ยืนคุยกันก็ไม่ยืนคุยกัน
เอา
นี่ดูสิบอกให้ยืนทำไมไม่ยืนเนี่ยฮะ
มึงสูงตรงไหน อีหายอย่างหลักกิโล
อย่ามาว่าพี่ฉันนะ
เฮ้ย
ฮะเดี๋ยว
อย่านะ
งานนี้กูต้องคู่น้องอ้อมเหมือนกัน
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
พี่หลีกทางก่อน
ใคร
เออ
คนนี้ต้องเจอผม
เออเฉิดฉายหน่อย
พี่ไม่ทันหรอก
ทันไหม
ทำไม ทำไมให้ไอ้ดำ
โอ้โห
เอาเลยพูดแค่เอง
พี่ด่ามา
อ้าว
เออ นี่ฉันอยากจะรู้จังเลยพวกเธอชื่ออะไรอ่ะ
นี่ มีมารยาทไหมเนี่ยเข้าบ้านคนอื่นเขาแล้วยังมีหน้ามาถามชื่อคนอื่นเขาอีกนี่ใครให้ได้รับ
ทำไม ถ้าฉัน
เอาไปเลยน้อง
อนุญาตฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแจ้งตำรวจจับได้เลยรู้ไหมว่าผิดกฎหมายมันข้อหาบุกรุกบุกรุกชัดๆเลยทำแบบนี้ไม่ถูกไม่ต้องทำแบบนี้เนี่ยนะฉันจะแจ้งตำรวจ
อย่าไปยอมเขานะ ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องน้องด่านะถูกแล้ว อย่าไปยอม ต้องแจ้งตำรวจเลย
เอาละเอ๊ะอย่าอยู่เลย
ให้จับให้หัวเลย
ไอ้
ตายไปเฮีย มึงไม่ด่าไม่พูดอะไรเขาเลยนะพง
เฮ้ย
น้องพี่
ว่าไง
ไม่ทัน
ใช้ได้ที่ไหนแล้วเนี่ย
น้องพี่เราไปด่าให้เจ็ดเม็ดเลย
เอาโอ้โห
อย่างนั้นเหรอ
พี่ด่ามาเลยนะ
ด่าให้เจ็ดเม็ดเลย
ฮะ
พี่อย่ายอม
ทำไมจะต้องมาด่าพี่ข้าด้วย
ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องรู้ไหมเนี่ยบ้านใครเข้ามาเนี่ยไม่มีกาลเทศะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงฮะโถดำก็ดำนิสัยก็ดำอีกไอ้ใจ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเฮียโอ้ยมึงยอดชายมาก
โอ้โห
ต่อยผู้หญิงอ่ะ
กูนี่ กูเนี่ยของจริงอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูเองทำไม
จัดการเลยพี่
มันหมายความว่าไงเธอมาร้องเพลงอย่างนี้
มันหมายความว่ายังไงมันหมายความของฉันแล้วพวก
ฮะ
อย่าไปยอม
เธอเป็นใครอยู่ดีก็มาเข้ามาว่าของฉันเธอรู้ไหมว่าพวกฉันสองคนเนี่ยมาจากที่ไหนกันแล้วพวกฉันเป็นใครอยู่ดีจะไม่เข้ามาที่นี่ไงฉันเข้ามาที่นี่เนี่ยเพราะพวกเธอมีความสุขและฉันมาอยู่ที่นี่เนี่ยฉันก็ร้องเพลงกันสนุกสนานพวกเธออยู่ดีก็เข้ามา
ไม่จริงหรอกพูดมาแล้ว ไม่ ไม่ไม่ ไม่ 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 ไม่รู้เรื่องอีก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยใจเย็น
คำด่าคำแรกก็พอได้แต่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 ไม่รู้เรื่องเลยมึงมีลิ้นมันอีก
ไอ้เหี้ยกูก็ด่าถูกต้องแล้วตามกฎหมาย เฮ้ย
มึงไม่เจอเพื่อนกูไอ้แป้งดูดิ
กู ไอ้แป๊บจัดการ
ไปอย่าไปยอมเขานะ
โอ้ยโอ้ย
อย่าไปทำ
มึงจะผลักแบบนี้สิมันใจหาย อะไรไอ้อ้วน
อ่ะ ยังไม่ได้พัก
มึงเดินเข้ามาได้ยังไงเนี่ยมึงรู้ไหมบ้านของใครเนี่ยแล้วมันมีประตูมึงเคาะหรือยังประตูบ้านเขาเนี่ยมึงเคาะหรือยังไอ้อ้วนตัวก็ใหญ่ก็เปล่าไอ้ควาย
ก็ มัน มึงดูมัน มึงดูมันดิ
ทำไมอ่ะ
ก็มันพูดไม่ให้กูพูดบ้างเลยอ่ะ
เออก็แบ่งกันพูด
นี่
แบ่งกันดิ
ก็กูอยากพูดอ่ะ
พวกมึงไม่ได้เรื่องเลย
ยังไง
เดี๋ยวกูด่าเอง
อ้าวมึงดีกว่า
แม่ค้าที่ตลาดนี่กูด่าจนเก็บแผงไปเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนั้นเห็นด่าแข่งกันปุ๊บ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 
ที่ ใช่
ฮะ
แบบนี้ยอมไม่ได้
ด่าเก่งขนาดนั้นเลย
กูด่า
ต้องเจอฉันบุษบงนี่
นี่เก่งนักใช่ไหมแม่หลอด
เอาอีกแล้ว
ฉันจะบอกเธอให้นะ
ทำไม
ฉันจะบอกเธอให้นะ
บอกว่าอะไรไม่อยากฟังไม่มีใครอยากฟังเลยฮะ
พี่จะบอกว่าเนี่ยฉันเนี่ยนะ
ด่าไปเลยน้องด่าให้กลับบ้านไม่ถูกเลย
ใครอยากฟังเธอเธอเป็นคนไม่มีมารยาทแบบเนี้ยพูดไม่หยุดเลยด่าคนอื่นเขาไม่หยุดเลยเนี่ยพูดมากทำไมบ้านเป็นไฟเหรอ
พี่เนี่ย หยุด เป็นไง
โอ้โหสุดยอดเลยอะ
เจ๋งไหม
โอ้โหตาล็อกแรกเหลือกเลยตาไม่รู้เรื่องเลย
กูงงไปหมดเลยเหี้ย
ไม่น่าเข้าไปให้เขาด่าบ้าไปเนี่ย
เออ
เธอ
เอาดีๆเลย
ทำไม
ที่เธอเป็นใครเนี่ย
เธอนี่แหละเป็นใคร
มาว่าฉันได้ยังไงเธอไม่รู้หรือว่าฉันเป็นใคร
นี่เธอเป็นใครอ่ะ
ฉันขอจะแนะนำตัว
แนะนำตัว
นี่คนบ้าอะไรฮะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาถามว่าคนอื่นว่าฉันเป็นใคร
มึงคนที่ไหน
โอ้ปาก
บ้าหรือเปล่า
แหมปากเก่งได้อีแห้ง
เออ
แหม ไม่แห้งเลยมั้งน่ะ
ไม่มีใครยอมกูเลยว่ะ
อยากโดนต่อยไหม
เฮ้ยโอ้ไอ้เฮียนี่
อย่าอย่าห้ามผมอย่าห้ามผม
ใจเย็นๆมั้งเหรอไอ้
มันนักเลง
ผมไม่ถนัดพูด
ที่ไหนนักเลงอะไรขนาดนั้น
ฉัน แหกหูฟังให้ดี
เออ
ให้นามว่าราชโอรสเพไทย
แล้วไง เป็นราชโอรสแต่มารยาทได้แค่นี้เหรอ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงชื่อไพฑูรย์
เออ เพไทย
ใคร
เพไทยถูกแล้ว
ไพฑูรย์ ชื่อถูกป่ะ
ถูกแล้ว
ถูก
อ้าวแล้วมึงให้กูเบรกกันที่อะไรลูก
ไอ้สัส
อ้าว
ไอ้
มึงก็ผิดไอ้เหี้ย
วันนี้
มันให้กูเบรกเนี่ย
วันนี้กูเล่นลิเกถูก
เออ
กูไม่ได้เป็นลิเกผิด
อ๋อ
แต่ก็ผิด
แสดงว่า
นี่
เอาพ่อแก่ตัวเองมา
เล่นให้หมดเรื่องก่อนแล้วค่อยคุยได้ไหม
นี่
ฮะ
เธอชื่ออะไร
ไม่บอกชื่อหรอกนี่เป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์มารยาทเนี่ยได้แค่นี้เหรอฮะถามจริงๆเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยรีบเล่นเว้ย
ทำไม
ทำไม
รถส้วมกลับแล้ว
เฮ้ยเราซ่วมกลับงี้แล้วจะไปขี้ที่ไหนอ่ะ
ก็เหมือนงานที่แล้วเนี่ย
ที่ไงอ่ะ
เป็นไง
มีรถส้วมอย่างเงี้ยกูก็ขี้เพลินๆเลย
เออ
ที่ผายพอออกมาอีกทีกูไปอยู่เทศบาลได้ไงก็ไม่รู้ ก็ปิดก็น่าจะรู้ว่ากูขี้อยู่
เธอชื่ออะไร
ชื่อว่าบุษบงทำไมมีปัญหาไหม
บุษบง
ทำไมอ่ะ
ชื่อก็เพราะแต่นิสัยเธอทุเรศมาก
โอ้โห
ไม่มีมารยาท
พระเอกที่ไหน
ตายแล้ว
พูดจากับฉันให้มันดีๆหน่อยสิเธอไม่รู้จักฉันจริงๆเหรอฉันเนี่ยเพทายรูปร่างอย่างกับเทพบุตรจุติมาเกิด
โอ้โห
หล่อขนาดเนี้ย
นี่
smart ขนาดเนี้ยหาที่ไหนได้คนอย่างเธอไม่มีสิทธิ์ที่เธอจะเทียบเท่ากับเทพบุตรอย่างฉันหรอก
นี่
ชัดอัพ
ที่บ้านไม่มีกระจกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ตัวก็สั้นขาก็สั้นยังมีหน้ามาบอกว่าหล่อ
ฟังให้ดี
ทำไม
เลิกพูดซะสิบนิ้วของเธอมาขอโทษฉันและฉันจะจบ
ไม่ขอโทษ
ขอโทษ
ก็บอกว่าไม่ขอโทษ
ให้ขอโทษ
ก็ไม่ขอโทษไง
ถ้าไม่ขอโทษเดี๋ยวกูเตะ
เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้
โอ้โห น้องโอ๊คน้องโอ๊ค
ทำไม
ขอบคุณมากเลย
อ้าว
อยู่ด้วยกันไม่เคยกล้าตบเลยพี่เอา
อะไรของมึงเนี่ย
ขอบคุณนะขออีกที
ตบกูเหรอ
เฮ้ย
เสียหลักเลย
มึงตบกูเหรอ
นี่
ทำไม
ถ้ามึงตบกูต่อย
เฮ้ย ไม่ได้เดี๋ยว
สองนะ
เดี๋ยว
ทำไม
จะไปต่อยไปต่อยเขาอย่างนั้นไม่ได้
สองนะ
มึงตบหน้ากู
เออ
เขาเป็นผู้หญิง คนเราน่ะ
เออ
ผู้หญิงตบเขาเรียกผู้หญิงรัก
เออ
จริงเหรอวะ
ถ้าเขาตบเรานะ ปุ๊บ นี่เลย
เออ
เจอกูแน่ ตบสิ
เอ้า
แน่จริงตบอีก ตบ
ตบไปเลย
อ้าว
เอา
ท้าเหรอ
อย่าไปกลัวอย่าไป
อย่า
เอาไว้
กลัวนี่เลย
ถอยดิ อย่าถอย
นี่
ฮะ
กลัว นี่
นี่
กลัว นี่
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 นี่ มันนี่นี่โอ้โหมึงติ๊งต้องอะไรเนี่ยเองมึงติ๊งต้องอะไรหนาเนี่ย เข้าใจไหมเนี่ยภาษาเนี่ยผู้หญิงตบด้วยผู้หญิงรัก
เออ
ไปนี่ไปนี่ตายตบหน้าบวมพอดีเอาอย่างนี้พอน้องอ้อมตบปุ๊บดึงมือปุ๊บ
เออ เออ
เบลอ
เฮ้ย
ไอ้
จบเลยไหม
ทุกทุกอย่างต้องจบ
จบเลยนะ
พอตบปุ๊บดึงปุ๊บเบลอ
จบสิ
ตบเลยนะ
แจ๋วแล้วนะ
นี่
อืม
เอา
อื้อ
ไอ้
อะไรอ่ะ
ไอ้ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
กูอยากแปลงร่างเป็นเหี้ยอะไรก็ได้เนี่ย
อะไรของมึงวะ
เข้าใจเล่น
มึงนี่เข้าใจอะไรมึงเนี่ย มึงโอ้โหเฮ้ยมึงนี่มันโง่เลย มึงฟังกูนะ
ทำไง
พอเขาตบปั๊บเนี่ย
เออ
เราทนความเจ็บไม่ได้พอตบปั๊บดึงมือปุ๊บอืดอืด
เออ
เออ
อย่างนั้นเลย
แค่นี้ใช่ไหมเฮ้ยมันไม่
เออ
ง่ายๆ
ทุเรศใช่ไหมกูเป็นพระเอกน้องชาย
โอ้ยไม่ต้องเลย
ว่าไงพี่ชาย
พี่คงไม่ทุเรศนะถ้าพี่เล่นแบบนั้น
ไม่มีอะไรทุเรศนะพี่ชาย
ดูไว้
แน่จริงเธอตบมา
เอา
เลย
ไป
หมันไส้แล้ว
อืมอืดอืด
ไอ้
อืดอืด
อะไรอ่ะ
น่าเกลียด
กลัวยัง อืดอืด
เอะเอะอ่ะทำไมไหวพักบ้านกาลเกต เอามือให้เต็มแรงเลยเฮีย
เดี๋ยวกูจัดการเอง
โหโง่ชิบหาย
อย่าไปยอมเขานะน้องพี่
เราสู้ได้อยู่แล้วพี่ไม่ต้อง